ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมโยโย่นะครับธีรรุปกรณ์ม่วงไม้ Mister Supranational Thailand 2022 ครับ
สวัสดีค่ะ แพรว แพรววนิชเรืองทอง Miss Supranational Thailand 2022 ค่ะ
แพรวและโยโย่ยินดีต้อนรับสู่คุยแซ่บShow เชิญนั่ง
สวัสดีค่ะ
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 ธัญญาซึ่งแพรวเนี่ยพี่เอาจริงนะพี่เจอมาหลายเวทีแล้วแต่ทำไมตอนนี้ออร่าหนูถึงแบบมันชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ
ตัวเต็มวัย
ก็เต็มวัย
เป็นสาวแล้ว
<laughs> ตอนนี้แพรวอายุเท่าไหร่ถามได้ไหมอ่ะ
เป็นสาว ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
29 หน่อยๆค่ะ
29 หน่อยๆแต่
29 หน่อยๆ
โยโย่ปีนี้เท่าไหร่ละ
มันสวยเลยอ่ะ
27 ครับ
ค่ะ
เฮ้ยรู้สึกยังไงตอนที่เขาประกาศพี่ชาตินี้พี่คงไม่มีโอกาสได้สัมผัสความรู้สึกนั้นอะตอนที่เขาบอกว่าโยโย่
ความรู้สึกแรกคือเราใช่ไหมแล้ว มันดีใจมากแต่เราก็ยังแบบ อยากให้เพื่อนทุกคนได้ที่จับมือกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วภูมิใจในตัวเอง
อือหือ
ใช่ครับมัน
แล้ว
ค่ะ
ยากมากกว่าจะมาถึง
แพรวอะ
ค่ะอือหือ
พอต้องบอกว่าตัวเองคาดหวังค่ะ หวังว่าจะได้ยินชื่อตัวเองมาตลอด แล้วก็มันก็เป็นไปตามความหวังจริง ๆ อันนี้คือไปเพราะว่าหวังมง
ค่ะ
แล้วก็แต่ก็แอบนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าไม่ใช่ชื่อเรา แต่สุดท้ายก็ อ่ะแพรวนิชเรืองทองก็เลยแบบ
เอาแล้วตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ตอนนั้
ไอ้ช่วงวินาทีก่อนที่บอกว่าแพรวนิชน่ะ
นก็คือคุยกับน้องว่าแบบดีใจที่ได้เจอน้องนะอะไรเงี้ยรองหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วน้องก็แบบว่าพี่ปิดตำนานสำเร็จแล้วนะอะไรเงี้ยเป็นชื่อพี่แพรวแน่นอนอย่าร้องไห้น้องบอกอย่าร้องไห้นะพี่พยายามแบบกลั้นเอาไว้สุดท้ายก็น้ำตาแตก
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ ต่อให้เราคาดหวังเอาไว้ แต่พอมันเป็นชื่อเราจริงๆ มันก็เกินความฝันเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ
โยโย่ที่เป็นเวทีใหญ่เวทีแรกของเราปะ
เวทีใหญ่ระดับประเทศครั้งแรกในชีวิตเลยครับใช่ครับไม่เคยเดิน
เตรียมตัวยังไงอ่ะ
จริงๆผมประกวดเวทีแบบตามจังหวัดมาเยอะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ครับได้เอาตรงนี้มาเป็นประสบการณ์แล้วก็เตรียมตัวมาเพื่อที่จะมาเวทีใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะแล้ว
เก็บมาเรื่อยๆ
เรามีเผื่อใจไหมสมมติว่าการที่เราลุ้นอยู่แล้วมันไม่ใช่ชื่อเราอ่ะ
เผื่อใจ
เราจะมีซุดบ้างไหม
อาจจะไม่สู้แต่เผื่อใจ <laughs> เผื่อใจแต่ว่าถ้าเพื่อนได้ก็ยินดีกับเพื่อนนะครับใช่ครับ
ค่ะ อย่างน้องแพรวอ่ะเพราะแพรวเองบอกว่าเวทีนี้ก็คือเวทีสุดท้ายที่จะประกวดถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ จริง ๆ เวทีสุดท้ายตอนแรกก็น่าจะเป็นอีกเวทีหนึ่งแล้วทีนี้มันก็อันนี้ก็ไม่ได้มี plan อะไรเลย แล้วพอกลับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกเวทีคือที่เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
มา ใช่ใช่ค่ะที่เราด้วยกันแล้วพอกลับมาครั้งนี้เวลาเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าประกองจริงๆประมาณ 3 วัน 4 วันแค่นั้นเอง แล้วก็ สิ่งที่กลัวว่าจะไม่เข้าสิ่งลุ้นรอบที่ลุ้นที่สุดคือรอบ จาก 16 คนให้มาเหลือ 10 คนสุดท้ายเพราะว่าทุกคนที่เข้ารอบ
ค่ะ อือหือ
8 คนมาเก่งมาก แต่พอผ่านเข้า 5 มาแล้วผ่านเข้า 3 มาแล้วทีนี้ก็เริ่มมั่นหน้าแล้วว่า ฉัน
เอาละ
นะฉันต้อง
ได้แหละ ฉัน
เว้ย
ได้ไม่แต่คือน้องแพรวอะถือว่าเป็นการปิดตำนานนางงามช็อตไมค์ด้วยมันเหมือนจบอย่างสวยงามทุก
ได้แหละอะไรอย่างเงี้ย
พี่
ใช่ค่ะ
สิ่ง
อยู่กับเขาตอนเขาช็อตไมค์เอาอยากจะบอกอะไรคนดูทางบ้านตอนนี้เราลบล้างทุกอย่างแล้วนะ
ถ้าไม่ได้ช็อตไมค์นะจริงๆอะถ้าเกิดว่ากลับไปตั้งแต่ถิ่นไทยงามมามิสไทยแลนด์เวิลด์แล้วมันก็แค่พลาดแค่ครั้งเดียวแล้วทุกคนก็เหมือนแบบ
ค่ะ
คือคนเราทำผิดพลาดครั้งเดียวแต่คนก็คือลืมสิ่งดีๆที่เราทำมาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยพอแค่จะบอกว่าวันนั้นพอไม่ได้ช็อตไมค์แต่พอแค่ตอบคำถามไม่จบ
อือหือ
<laughs> แต่วันนี้ก็นั่นแหละค่ะใช่มันก็ตื่นเต้นพี่พีเคก็คือเสียงคำการอ่านคำถามก็คือแบบเคร่งขรึมไปหมดเลยอ่ะมันแบบกดดันไปหมดเลย
มันตื่นเต้นน่ะใช่ไหมตื่นเต้น
มันเป็นสไตล์ของพี่อ่ะอย่างนี้แข่งขืมไหมไม่แข่งขืม
อ่ะ <laughs> ใช่
นี่แล้วอย่างนี้พอแล้วตำแหน่งแล้วโยโย่
ครับ
เราต้องเตรียมตัวอะไรพิเศษไหม
เตรียมตัวหลายอย่างเลย
ต้องไปออกเอาจริงต้องแบบฟิตเนสเข้าอะไรมากขึ้นไหม
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอพวกละตินอะไรเงี้ยเขาจะแบบหุ่นแน่นๆกันเราก็จะต้องฟิตเนสด้วย
แล้วเราพร้อมป่ะ
เราพร้อมใจเราไปเกินร้อยแล้วครับพี่
วันนี้ถอดได้เลยไหม
อุ้ย <laughs> เก็บไว้ดูที่โปแลนด์ดีกว่าครับ
<laughs> เอ้ ยเขาแข่งเมื่อไหร่นะที่โปแลนด์อ่ะ
16 17
ของโยจะเป็น16ของพัชจะเป็น15กรกฎาคมค่ะ
ครับ
ก็คือเดือนเดี๋ยวก่อนนี่เดือนอะไร
อืม
นี่เดือนพฤษภา
อีก2 เดือน
ใช่แต่ว่าพัชจะเดินทางไป27มิถุนาแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงต้องเดินทางไปเร็วขนาดนั้น
ค่ะ
ไปเก็บตัวก่อนก็น่าจะเป็น
มันมีการเก็บตัวครับ
feel เดียวกันในบ้านเราเลยค่ะไปทำกิจกรรมเก็บตัวแล้วก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์หลายๆรอบสอบแบบย่อยออกมาที่เราต้องไปเข้าร่วม
พร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมค่ะ
กับฝรั่ง
สบายมาก
โอ
เออ
แสดงว่าแพ้รไม่กดดันเลย
ย
ไม่ค่ะ
อือหือ
มันคือสิ่งที่รอคอยมานานมากแล้วค่ะพี่ธัญญาแล้ววันนี้มันคือ สายสะพายไทยแลนด์มันเราอยากจะเป็นมิสไทยแลนด์อะแล้วแบบวันนี้พอมันถึงเวลาจริงๆแบบไปอาทิตย์หน้าเลยก็ได้เราไม่ซีเรียสเลยอยากจะแบบ
ค่ะ
เพราะพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปเต็มที่ที่สุด พอตั้งแต่วันที่รู้ว่าเราจะกลับไปวันที่เราตัดสินใจว่าโอเคเรากลับไปได้แล้วพอก็แบบโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วก็เต็มที่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต
พี่ว่าแพรทำได้เต็มที่แล้วล่ะ
ค่ะ
พี่โยนอกจากคนดูของเราแล้วนะ
ครับ
คุณยายดูอยู่ด้วย ได้ข่าวว่าโยนี่โตกับคุณยายเลยใช่ป่ะ
อุ้ย ใช่ครับโตกับคุณยาย
แล้วแกเลี้ยงดูมาตลอด
ใช่ครับผม
อยากจะบอกอะไรคุณยาย
อยากจะบอกว่ายายครับโยทำสำเร็จแล้วนะครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเดี๋ยวยายรอดูโยในทีวีต่อตอนไปโปแลนด์นะครับรักยายนะครับ
น่ารักมากเอาธัญญาแต่อย่างหนึ่งที่โอเคทุกคนต้องเจออยู่แล้วแหละ
น่ารักอ่ะ
เขาบอกว่าหลังจากโยโย่ได้ตำแหน่งปั๊บใช่ไหมมีดราม่าเลยเหรอ
ครับ มีดราม่าเลย
ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่วันนั้นผมก็ทำดีที่สุดแล้วไม่พลาดด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของคนชอบและคนไม่ชอบมันมีอยู่แล้วใช่ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ซีเรียสครับถ้าเขาติเพื่อก่อเราก็พร้อมที่จะน้อมรับแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วมีแบบ
อือหือ
คอมเมนต์ไหนที่แบบว่าอุ้ย เขียนอย่างนี้ได้ไงวะมีไหม
จะดราม่าเรื่องรอบ swimming suit ครับเพราะว่ารอบนั้นนะชุดว่ายน้ำของผมอ่ะผมทำได้ไม่ดีพอเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มีปัญหาตรงที่เอวเนี่ยไปจิ้มมา <laughs> แล้วมันบวม
ไปจิ้มอะไรมาคะ
<laughs> มันเป็นการจิ้มแบบว่าไม่ตั้งใจครับ
คือเดี๋ยวคืออะไรวะคืออะไรไปจิ้ม
ค่ะ
นางไป
มา
มัน
จิ้มแฟตมาที่เอว
จิ้มแฟตมา คือเขาบอกว่าจิ้มแล้วมันจะทำให้กระชับเราก็เชื่อเขาแล้วทีนี้สรุปว่ามันบวมออกมามันไม่หายไม่ทันครับ
ค่ะ
แต่ final เนี่ยได้ของจริงแล้วอันนี้ไม่บวม
อ๋อ
อันนี้คือดีขึ้นแล้ว
แล้วครับ เลยอยากให้คนที่เข้าใจผิดหรือว่าอยากให้ลบภาพนั้นไปจดจำภาพใหม่ๆวัน final ครับ
ทีนี้แล้ว
<laughs> มันก็เลยเกิดเป็นดราม่า
ถ้าโยโย่ประกวดได้ปีหน้าพี่ประกวดได้ไหม
ได
อ้าว้ได้พี่ปีนี้พี่ประกวดได้ไปเลยสู้น้อง
รักเวลาเธอโกหกแบบนี้แหละเอาอย่างนี้ทั้งสองคนเลยนะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือยินดีด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้ว่าน่าจะเป็นความเนี่ยความฝันสูงสุดของแพรวอันนี้รู้อยู่แล้ว อยากจะบอกอะไรทุกคนอยากจะฝากอะไรเชิญได้เลย
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆพูดไปเยอะมากแล้วขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทีมขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณกองประกวดขอบคุณไปทางถึงแม่ปุ้ยด้วยที่ให้โอกาสพอกลับมาประกวดนะคะแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์บนเวที Miss Supranational Thailand 2022 ค่ะรับรองได้ว่าพวกคุณจะไม่ผิดหวังในตัวเราสองคนแน่นอนค่ะ
อ่ะโยโย่เชิญครับ
ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเรามาตลอดนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยเต็มที่ทุกกิจกรรมอยู่แล้วและเชื่อว่าถ้าวันที่ไปถึงโปแลนด์น่ะเราจะใส่สุดตัวและจะทำให้ทุกคนที่เป็นคนไทยภูมิใจที่เราคาดสายสะพายไทยแลนด์แน่นอนครับ
อ่ะเอาอย่างนี้เราไม่มีอะไรให้เยอะนะมีแต่ให้กำลังใจแล้วก็รูปสวยๆจากโซดาพรินติ้งอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
มอบให้น้องแพรวจ้า
ใช่ค่ะให้น้องโยด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เย
คะขอบคุณ
ครับ
้
ค่ะโอ้โห
อ่ะเอาอย่างนี้สุดท้ายเนี้ยคือนอกจากน้องจะไปประกวดแล้วเนี่ย ทีมงานแอบกระซิบมาว่า เราจะมาช่วยร่วมกันส่งท้ายอะไรวันฌาปนกิจของแตงโมนะลาไปกับ MV เพลงนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ชมคุยแซ่บ Show สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลับ ตา พัก ผ่อน ไม่ต้องกังวล เรื่องใด การเวลาจะเปลี่ยนเรื่องราวร้ายๆให้กลายเป็นวันที่สุขและยิ้มได้ การเดินทางครั้งนี้ขอให้เธอได้เจอสิ่งที่ดีงดงามและคู่ควรกับเธอขอมอบเพลงนี้ช่วยกล่อม ให้เธอหลับฝัน สู่ดินแดนสวรรค์ที่ไกล พร เธอคือนางฟ้า ที่สวยงามคือแสงดาวยามฟ้ามน เธอคือความรักที่ล้นในหัวใจ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ